ต่อกันที่จังหวัดพัทลุงนะครับ โดยเหล่ากาชาดจังหวัดพัทลุงครับร่วมกับมูลนิธิสงเคราะห์เด็กของสภากาชาดไทย และห้างแว่นท็อปเจริญมอบแว่นตาเพื่อน้องที่ประสบปัญหาทางการมองเห็นครับ ที่ศาลาประชาคมอำเภอป่าพยอมจังหวัดพัทลุงครับ นางนิสากรวิสิตสรอาจผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุง เปิดโครงการแว่นตาเพื่อน้อง โดยมีนายอำเภอป่าพยอมพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ รวมทั้งพี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดพัทลุงเข้าร่วม ภายในงานมีการตรวจวัดสายตาตรวจสุขภาพดวงตา และประกอบแว่นใหม่ที่ถูกต้องตรงตามค่าสายตาของเยาวชนในพื้นที่อำเภอต่างๆของจังหวัดพัทลุง โดยมีทีมผู้เชี่ยวชาญด้านสายตา และเครื่องมือครบครันได้มาตรฐานจากห้างแว่นท็อปเจริญมาให้บริการและอำนวยความสะดวก เพื่อช่วยเหลือให้กับนักเรียนที่ประสบปัญหาทางการมองเห็นไม่ชัด ได้มีสุขภาพตาที่ดี และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นครับ
ทั้งนี้โครงการดังกล่าวเป็นกิจกรรมที่เหล่ากาชาดจังหวัดพัทลุงร่วมกับมูลนิธิสงเคราะห์เด็กของสภากาชาดไทย และห้างแว่นท็อปเจริญจัดขึ้นนะครับ เพื่อตรวจสุขภาพตาวัดสายตา พร้อมรับแว่นตาที่ถูกต้องเหมาะสมกับสายตา ให้เด็กด้อยโอกาสและเด็กยากไร้ในพื้นที่อำเภอต่างๆของจังหวัดพัทลุง อีกทั้งยังทำให้เด็กเหล่านี้ได้มีโอกาสในการมองเห็นได้ชัดเจน แล้วก็มันก็จะส่งผลต่อการเรียนที่ดีขึ้นอีกด้วยครับ